สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญชลีไหมทองค่ะ ในส่วนของการรายงานตามตัวชี้วัดแผนปฏิบัติราชการของสพฐ ผ่านระบบติดตามและประเมินผล การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานอิเล็กทรอนิกส์ หรือที่เรียกว่าระบบ e-MES ในปีงบประมาณ พ.ศ. 2564 มีหัวข้อการนำเสนอดังนี้ค่ะ 1. ปฏิทินการรายงาน 2. จำนวนตัวชี้วัดที่รายงานผ่านระบบ e-MES 3. ช่องทางการดาวน์โหลดแบบรายงาน 4. รูปแบบของแบบรายงาน 5. ขั้นตอนการรายงาน และ 6. ช่องทางการติดต่อสื่อสาร โดยในส่วนของปฏิทินการรายงานจะแบ่งการรายงานออกเป็น 2 รอบนะคะ รอบที่ 1 ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 15 มิถุนายน รอบที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึง 15 กันยายน ซึ่งจะปิดระบบในเวลา 18 นาฬิกาเหมือนกันทั้ง 2 รอบนะคะ ในส่วนของจำนวนตัวชี้วัดที่รายงานผ่านระบบ e-MES นั้นสำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา รอบที่ 1 จะรายงานในตัวชี้วัดที่ 5 และ 8 รอบที่ 2 จะรายงานในตัวชี้วัดที่ 1 10 11 12 14.1 14.2 15.1 15.2 และ 19 รวมทั้ง 2 รอบแล้ว สพป.จะรายงานทั้งหมด 11 ตัวชี้วัด สำหรับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา รอบที่ 1 จะรายงานในตัวชี้วัดที่ 6 และ 8 รอบที่ 2 จะรายงานในตัวชี้วัดที่ 1 10 11 12 14.2 14.3 15.3 15.4 และ 19 รวมทั้ง 2 รอบแล้ว สพม.จะรายงานทั้งหมด 11 ตัวชี้วัดเช่นกันค่ะ ในส่วนของช่องทางการดาวน์โหลดแบบรายงานนั้น ผู้รายงานสามารถดาวน์โหลดแบบรายงานได้จากลิงก์ pt.obec.expert หรือสแกนจาก QR Code ดังภาพได้เลยค่ะ โดยขั้นตอนการดาวน์โหลด เริ่มจากการล็อกอินเข้าสู่ระบบ ในกรณีที่ท่านเป็นผู้รายงานคนใหม่ ให้ทำการสมัครสมาชิก กรอกรายละเอียดส่วนตัวและสังกัดให้ถูกต้องครบถ้วน โดยระบบจะให้กำหนดรหัสผ่านโดยตัวท่านเอง ซึ่งในการรายงานปี 64 นี้ ระบบจะยังคงชื่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเป็นแบบเดิม ในจำนวน 225 เขตอยู่นะคะ โดยสพม.ที่จัดตั้งใหม่นั้นจะใช้ผลการรายงานของสพม.เดิมค่ะ หลังจากทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบได้แล้ว ให้คลิกเลือกที่เมนูอัปโหลดไฟล์ยุทธศาสตร์ หลังจากนั้นให้สังเกตปุ่มดาวน์โหลดสีแดงที่อยู่ด้านล่างมุมซ้ายของระบบนะคะ ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดแบบรายงานได้จากปุ่มนี้ โดยไฟล์รายงานที่ดาวน์โหลดมานั้นจะเป็นไฟล์ .zip ที่แยกไฟล์แบบรายงานออกเป็นแต่ละรอบ แต่ละตัวชี้วัด แยกสังกัดสพป สพม ให้แล้วอย่างชัดเจน ในส่วนของรูปแบบของแบบรายงาน จะเป็นไฟล์ Excel ให้ผู้รายงานกรอกข้อมูลได้เฉพาะในช่องสีขาวเท่านั้น ซึ่งแต่ละไฟล์จะมี 4 ชีตอันประกอบไปด้วย ชีตที่ 1 คำอธิบายระดับคุณภาพ ชีตที่ 2 ผลการดำเนินงาน ชีตที่ 3 วิธีการดำเนินงาน และชีตที่ 4 ปัญหาข้อเสนอแนะ โดยชีตที่ 1 คือคำอธิบายระดับคุณภาพ จะเป็นการอธิบายรายละเอียดของตัวชี้วัดนั้นๆ ผู้รายงานไม่สามารถกรอกรายละเอียดใดๆลงในชีตที่ 1 ได้ ส่วนในชีตที่ 2 ผลการดำเนินงาน ผู้รายงานต้องกรอกตัวเลขเท่านั้น ซึ่งในไฟล์จะมีการกำหนดสูตรการคำนวณไว้ให้แล้ว ส่วนในชีตที่ 3 วิธีการดำเนินงาน ผู้รายงานสามารถกรอกรายละเอียดเป็นตัวอักษรได้ และสามารถทำการคัดลอกข้อความที่เตรียมไว้จากที่อื่น มาวางยังช่องว่างที่กำหนดไว้ แต่ไม่สามารถแทรกตารางลงไปในช่องว่างได้นะคะ ส่วนในกรณีที่ข้อความมีความยาวมาก หากผู้รายงานต้องการตัดข้อความเพื่อให้ข้อความนั้นมาอยู่อีกบรรทัด สามารถทำได้โดยการกดที่ปุ่ม Alternate และปุ่ม Enter พร้อมกัน ส่วนในกรณีที่หลังจากผู้รายงานกรอกรายละเอียดลงในช่องว่างที่กำหนดไว้แล้วนั้น แต่ข้อความยาวมากจนทำให้ผู้รายงานมองเห็นข้อความที่กรอกลงไปไม่หมด ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ระบบสามารถดึงข้อความทุกตัวอักษรที่อยู่ในช่องว่างได้ทุกตัวอักษรค่ะ ส่วนในชีตที่ 4 ปัญหาข้อเสนอแนะ เป็นข้อมูลเชิงคุณภาพที่ให้ผู้รายงานกรอกรายละเอียดเช่นเดียวกันกับการรายงานในชีตที่ 3 ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการรายงาน ขั้นที่ 1 ผู้รายงานต้องทำการล็อกอินผ่านลิงก์ pt.obec.expert หรือจาก QR Code ดังภาพ ขั้นที่ 2 เลือกเมนูอัปโหลดไฟล์ยุทธศาสตร์ ขั้นที่ 3 เลือกกลยุทธ์ที่ต้องการอัปโหลด ขั้นที่ 4 กดที่ปุ่มสีฟ้า อัพไฟล์หลัก หลังชื่อตัวชี้วัดที่ต้องการอัปโหลด แล้วเลือกไฟล์ตัวชี้วัดที่ต้องการในเครื่อง ขั้นที่ 5 กดที่ปุ่มสีเหลืองอัพไฟล์เพิ่มเติม เพื่อเลือกไฟล์เอกสารเพิ่มเติมของตัวชี้วัดนั้นๆ ขั้นที่ 6 กดที่ปุ่มสีแดงในช่องประเมินตนเองของสพท.เพื่อระบุระดับคะแนน ที่เขตได้ประเมินตนเองในตัวชี้วัดนั้นๆนะคะ ขั้นที่ 7 เพื่อเป็นการตรวจสอบว่าการรายงานในตัวชี้วัดนั้นๆสำเร็จหรือไม่ ให้สังเกตที่ไอคอนที่เป็นเครื่องหมายถูกในช่องสถานะการอัปโหลด หากมีไอคอนปรากฏขึ้น แสดงว่าการอัปโหลดในตัวชี้วัดนั้นได้ดำเนินการสำเร็จแล้วค่ะ ข้อผิดพลาดแรกที่มักพบบ่อยในการอัปโหลดไฟล์ก็คือ ตัวชี้วัดที่ต้องการรายงานไม่ตรงกับช่องของตัวชี้วัดที่เลือก จึงขอเน้นย้ำให้ผู้รายงานตรวจสอบไฟล์ และช่องของตัวชี้วัดที่ต้องการอัปโหลดนั้นให้ตรงกันด้วยนะคะ ข้อผิดพลาดที่ 2 ที่พบบ่อยคือ ผู้รายงานอัปโหลดเฉพาะไฟล์หลัก โดยไม่อัปโหลดไฟล์เพิ่มเติม หรือไม่ระบุคะแนนการประเมินตนเอง ซึ่งหากพลาดขั้นตอนนี้ไป จะทำให้การรายงานตัวชี้วัดนั้นไม่สำเร็จ จึงขอเน้นย้ำให้ผู้รายงานทำตามขั้นตอนทุกๆขั้นตอนด้วยค่ะ หากต้องการศึกษาขั้นตอนการรายงานอย่างละเอียด สามารถดาวน์โหลดคู่มือการรายงานตัวชี้วัดได้ที่ QR Code ดังภาพค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อสื่อสาร จะมี QR Code Line Group แบ่งตามพื้นที่ มีทั้งหมด 4 กลุ่ม ดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 ภาคเหนือ กลุ่มที่ 2 ภาคกลางและภาคตะวันออก กลุ่มที่ 3 ภาคใต้และใต้ชายแดน กลุ่มที่ 4 ภาคอีสาน ผู้รายงานสามารถเลือกกลุ่มตามที่ตั้งของสังกัด เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสารกันได้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านช่องทางของโทรศัพท์ที่หมายเลข 02 288 5867 และ 086 875 8147 ค่ะ ในส่วนของการรายงานตัวชี้วัดผ่านระบบ e-MES ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ